คุณกอล์ฟมาพร้อม กับเรื่องราวจากประสบการณ์ตรงของคุณพ่อที่ได้พบเจอเหตุการณ์เนี้ยบนถนนเส้นหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก35ปีที่ผ่านมา คุณกอล์ฟเคยมาเล่าเรื่องคืนหลอนห้องปิดตายกับ The Ghost Radio ของเราแล้วนะครับ วันนี้คุณกอล์ฟมาพร้อมกับเรื่องของเส้นทางนี้มีเธอมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กันเลยครับสวัสดีครับคุณกอล์ฟ
ครับผมสวัสดีครับคุณแจ็คแล้วก็ทีมงานเดอะโกทุกท่านครับ
ครับ ครับผมคุณก๊อฟ สัญญาณคุณก๊อฟมันดูบางๆมันดูขาดให้หายนิดนึงแถวที่โทรมานี่ฝนตกไหมฮะ
ตกครับแต่หยุดไปแล้วนะครับ
ตอนนี้หยุดไปแล้วอาจจะเสียงน่าจะกลับมาดีขึ้นแล้ว
ครับผม
คุณก๊อฟที่เคยมาเล่าเรื่องห้องหลอนปิดตายเรื่องนั้นนานหรือยังฮะ
เมื่อวันเสาร์ที่แล้วครับ
เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี่เองนะ
ใช่ครับ
วันนี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง
ครับผม
นะฮะเส้นทางนี้มีเธอเป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณกอล์ฟ
ครับผม เรื่องนี้คุณพ่อได้เล่าให้คุณแม่ผมฟังนะครับแล้วก็ผมก็ได้ไปขอรายละเอียดมาแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
ก็ขอย้อนกลับไปเมื่อ35ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ยพ่อผมต้องไปธุระที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไปธุระไปพบเพื่อนเขา
ครับ
ตอนที่ไปถึงก็ไม่มีอะไรนะครับก็ไปพบเพื่อนทำงานอะไรเรียบร้อยเสร็จ พอช่วงเย็นเนี่ย เพื่อนพ่อผมเขาก็ได้ชวนให้ไปดูแข่งจักรยาน BMX นะครับสมัยนั้นมันเป็นแข่งจักรยาน พ่อผมก็เลยได้โอกาส ที่จะซื้อจักรยานกลับมาให้ผมมันเป็นจักรยานคันแรกในชีวิตของผมเลย BMX คันนี้
อืม อืม
ครับผม พอซื้อเสร็จแล้วเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่า รถที่พ่อผมใช้เนี่ยมันเป็นรถเล็กๆแค่2ประตูนะครับ
ครับ
เป็นรถเก่า มันไม่สามารถที่จะเอาจักรยานใส่เข้าไปในรถได้ นะครับเขาก็เลยเอาจักรยานไว้บนหลังคาแล้วก็มัดเชือก
อืม
นะฮะเสร็จแล้วพอมัดเชือกอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเขาก็ไปนั่งคุยกับเพื่อนต่อไปทานข้าวกัน คืนนั้นจะต้องรีบกลับ
ครับ
เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ย จะมีลูกค้าเข้ามาเอารถมาให้พ่อผมซ่อมเพราะพ่อผมเป็นช่างด้วย
ครับ
ครับพอคุยธุระกินข้าวอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็ขับรถออกมาจากนครราชสีมาก็ค่อนข้างจะมืดแล้วค่อนข้างจะค่ำแล้วนะครับ พอขับออกมาสักระยะนึงเนี่ยถึงแยกแยกนึงแล้วกันผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นทางขึ้นเขา ต้องบอกก่อนว่าสมัยนั้นน่ะทางเส้นนี้มันจะมีแค่ เลนไปกับเลนกลับ
อืม
คือเป็นแค่เลนสวนนะครับซึ่งมันไม่เหมือนสมัยนี้เลย
ครับ
ทางที่กลับเนี่ยจะชิดกับขอบภูเขาเลยนะครับ
อืมอืม
พอถัดจากเลนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นเขื่อนเขื่อนหนึ่ง นะครับ
ครับ
พอพ่อผม ขึ้นไปสักนิดหนึ่งเนี่ย ก็ต้องหยุดรถเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีอุบัติเหตุ
อา อา
นะครับตรงจุดเกิดเหตุนั้นน่ะมีพวกเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ รถตำรวจรถพยาบาลอยู่ในที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ไม่สามารถจะผ่านไปได้เพราะว่ารถที่เกิดเหตุเนี่ยเขาขวางการจราจรทั้งสองฝั่ง
อืมอืม
นะครับก็เลยต้องจอดรอ ระหว่างที่รอเนี่ยพ่อผมก็เลยเปิดประตูลงไปคุยกับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยครับที่เขาอยู่แถวนั้น
ครับ
ก็คุยว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมตรงนี้แล้วมีใครเป็นอะไรไหมนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บอกว่า วันนี้มีเสียชีวิตหนึ่งรายครับพี่
ครับ
แล้วก็หันมาถามพ่อผมว่าแล้วพี่กำลังไปไหนหรอครับอะไรอย่างเงี้ย พ่อผมก็บอกว่ากำลังจะกลับกรุงเทพครับพอดีไปธุระมา
อืม
เขาก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วทีนี้กู้ภัยเขาก็เล่าให้ฟังว่าตรงจุดนี้บริเวณนี้นะครับ มักจะมีอุบัติเหตุบ่อยมาก
ครับ
และเกือบทุกครั้งเนี่ยก็จะมีผู้เสียชีวิต
อา
นะครับ ส่วนคนที่เกิดอุบัติเหตุและไม่เสียชีวิตเนี่ยก็จะมาเล่าให้กู้ภัยฟังว่า
อืม
เขาขับมาเนี่ยเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ออกมาจากริมถนนนะครับ
ครับ
มาโบกรถเขา
อา
ด้วยความที่เขาตกใจอะครับเขาบางคันเนี่ยเขาก็หักหลบแล้วก็ไปชนกับขอบผา
ครับ
ภูเขาอะครับ บางคันก็หักออกแล้วไปประสานงากับรถฝั่งตรงข้าม
อา ครับ
นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีผู้เสียชีวิตตลอด จนเขาก็ย้อนถามพ่อผมคือเขาคุยกันแบบคุยกันสนุกสนุกค่าเวลานะครับเขาก็ย้อนถามพ่อผมมาว่าถ้าเป็นพี่ล่ะครับขับรถมาคนเดียวดึกๆถ้ามีผู้หญิงพี่กล้าจอดรับไหม
อืม อืม
พ่อผมเขาก็ติดตลกครับ รับสิครับขึ้นมาเลยอยากไปไหนบอกเดี๋ยวไปส่ง
อืม อืม
นะครับ
ครับ
เขาก็โอเคไม่มีอะไรก็คุยกันไปสักพักหนึ่งเนี่ยพอ รถเขาเคลื่อนย้ายรถที่เกิดเหตุออกได้แล้ว
ครับ
พ่อผมก็เลยขอตัวกลับนะครับ พอขับกลับจากจุดเกิดเหตุมาสักระยะหนึ่ง
ครับ
คราวนี้มันเริ่มผิดปกติละ
อา
คือเรื่องรถเนี่ย รถมันด้วยสมัยนั้นมัน35 ปีแล้วแต่รถณยุคนั้นเนี่ยรถที่พ่อผมใช้มันก็ยังเก่าอยู่ในสมัยนั้นนะครับ
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะพ่อผมเป็นช่างเขาดูแลตลอดแต่ตอนที่ขับผ่านจุดเกิดเหตุมาสักระยะหนึ่งเนี่ยรถมันดันหนักขึ้น
ครับ
พวงมาลัยมันไม่ใช่ power ครับสมัยนั้นมันเป็นพวงมาลัยที่ไม่ใช่
อา
power
Power
คือพอรถมัน
อืม
ไม่มี power ครับสมัยนั้นพวงมาลัย
Power Power
ใช่
ครับครับครับ
ครับ ครับผมพอขับมาสักระยะหนึ่งเนี่ยพอรู้สึกว่ารถมันเร่งไม่ค่อยขึ้นแล้วแล้วพวงมาลัยมันหนัก
อืม ครับ ครับ
พ่อผมก็เลยจอดรถข้างทางเพื่อลงไปดูว่ามียางล้อไหนมันแบนหรือเปล่า
อืม เออ
นะครับก็ลองไปดูทั้งสี่ล้อก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
ครับ
ไม่มียางแบนไม่มีอะไร เขาก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ขับไปก่อน
อา อา
ขับไปสักประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงอำเภอหนึ่ง
ครับ
นะครับ พอดีเขาเห็นร้านข้าวต้มอยู่ด้านหน้าริมถนน เขาก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะแวะทานข้าวต้มก่อนนะครับเพื่อที่จะได้กินข้าวจะได้พักรถแล้วพักตัวเขาด้วยแล้วเขาจะได้ขับรถทีเดียวเข้ากรุงเทพเลย
อืมอืม
พอมาถึงหน้าร้านข้าวต้มนะครับเขาก็จอดรถหน้าร้านข้าวต้มแต่ไม่ได้ขวางกลางหน้าร้านนะครับเยื้องหน้าร้านไปนิดนึง
ครับ
เพื่อที่จะให้มองออกมาจากร้านเนี่ยมองเห็นรถเพราะเขาห่วงจักรยาน
อืม
นะครับ พอผมก็ดับเครื่องเสร็จปุ๊บก็เดินเข้าไปในร้านณเวลานั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีลูกค้าอยู่ประมาณ3โต๊ะนะครับ
ครับ อืม
แต่ที่พ่อเล่าให้แม่ฟังเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นพวกพี่ๆที่เขาขับรถบรรทุก 10 ล้อ
ครับ ครับ
เขาก็มาจอดพักรถทานข้าวกัน พอพ่อผมเข้าไปในร้านแล้วเนี่ยก็จะเจอน้องพนักงาน2
อืม
คนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง นะครับพ่อผมก็นั่งแล้วก็สั่ง น้องผู้หญิงก็มารับออเดอร์ไปนะครับก็สั่งข้าวต้มไปถ้วยหนึ่งกับข้าวประมาณ2
ครับ
หรือ 3 อย่างนะครับแล้วก็น้ำ
อืม
พอสักพักนึงเนี่ยน้องผู้ชายครับก็จะเดินมาเสิร์ฟ
ครับ
ระหว่างที่เขาเอาของมาเสิร์ฟให้พ่อผมเนี่ยเขาก็มองไปที่รถนะครับรถพ่อผมที่จอดอยู่ด้านหน้าเพราะว่ารถมันไม่มีฟิล์มครับมันใสๆมันมองเห็น
อืมอืม ครับ
เขาก็เลยถามพ่อผมว่า พี่สั่งข้าวต้มถ้วยเดียวแล้ว ที่ผู้หญิงในรถไม่ลงมาทานด้วยเหรอครับ
อา
ครับ เขาเปิดประเด็นมาแบบนี้พ่อผมก็เอ๊ะ
ครับ
ก็ น้องง่วงหรือเปล่า
ฮะ
น้องตาฝาดเปล่าพี่มาคนเดียวครับ
ครับ
พี่มาคนเดียวโอเคน้องคนนั้นเขาก็มองต่อนะครับ
ฮะ
มองอีกแป๊บนึงเสร็จปุ๊บเขาก็เดินเข้าหลังร้านไปเลย
ฮะ
เข้าหลังร้านไปเลยหายไปเลย
ครับ
พ่อบอกว่าหายไปเลยไม่ออกมาเลย
ฮะ
พอพ่อทานข้าวไปนะครับคุณแจ็คข้าวต้มอ่ะมันเป็นถ้วยพลาสติกเล็กๆคุณแจ็คนึกภาพออกใช่ไหมครับ
ครับ ไอ้ถ้วยเล็กๆอาๆๆๆ
นะครับมันไม่ ครับทานยังไม่ถึงครึ่งถ้วย
อา
ก็ต้องหยุดทาน
ครับ
เพราะว่าอยู่ๆรถที่จอดอยู่ครับ มันสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเอง
เฮ้ย
ใช่มันสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเองครับ
ครับ
คนที่นั่งอยู่ ใกล้ๆรถพ่อผมเนี่ยหันไปมองกันทุกคน
อา
พ่อผมก็งงเฮ้ยมันไม่เคยมีอาการแบบนี้
ครับ
เขาก็รีบลุกขึ้นไปที่รถครับก็ไปเปิดประตูรถแล้วก็ดู
อืม
คือสวิตช์กุญแจมันก็ยังอยู่ที่ off ตำแหน่ง off นะครับ
ครับ
ก็เช็คดูมันก็ไม่มีอะไรเสียหายเพราะว่าขับมามันก็ปกติตั้งแต่กรุงเทพเขาก็เลยเสียบกุญแจเข้าไปแล้วบิดมาที่
อาๆครับ
on ทีนึงแล้วก็บิดกลับไปที่ off เพื่อให้มันเครื่องมันดับ
ครับ
พอเครื่องดับเสร็จ เขาก็เดินเข้ามาในร้านเพื่อที่จะนั่งทานต่อ
ครับ
พอทานต่อได้อีกนิดเดียวจริงๆครับ คราวนี้สตาร์ทขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ย
และครั้งเนี้ยพอสตาร์ทขึ้นมาเนี่ย ทำให้โต๊ะที่อยู่ใกล้ๆรถพ่อผมเนี่ยต้องถึงกับลุกขึ้นมาชะโงกมอง
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้แค่สตาร์ทเครื่องอย่างเดียวคุณแจ็ค
อา
มันมีการเบิ้ลเครื่องครับเหมือนเราเหยียบคันเร่งอ่ะ
เฮ้ย บ้า
สองทีฮะ
รถสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้าเหมือนกับสมัยนี้ด้วยนะมันเป็นคันเร่งที่มันเป็นสาย
ใช่ครับมันเร่งสาย
เออ
ใช่ เบิ้ลมาสองครั้ง
มันต้องมีการ มันต้องมีการใช้แรงเหยียบถูกไหมฮะมันถึงจะเร่ง
ถูกต้องครับ
เอ้ย
ใช่ครับ
เออ
คราวนี้พ่อผมเริ่มรู้แล้วแหละว่ามันไม่ปกติ
ครับ
ตั้งแต่น้องผู้ชายทักละ
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่แบบขับมาแล้วรู้สึกว่ารถมันอืดทั้งที่มันไม่เคยมีอาการ
ครับ
คราวนี้พอมันเบิ้ลสองครั้งเนี่ย
อืม
แล้วมันหยุดแต่รถยังไม่ดับนะครับ
ครับ
คนเขาก็มองพ่อผมรู้เสร็จปุ๊บก็รีบไปหันไปสั่ง น้องผู้หญิงที่อยู่แถวนั้นนะครับว่า
อืม
พี่ขอข้าวต้มเปล่าถ้วยหนึ่ง
ครับ
น้องผู้หญิงเขาก็เอาต้มมาให้เสร็จแล้วคุณพ่อผมก็ดึงบุหรี่ซองบุหรี่นะครับขอโทษนะครับซองบุหรี่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อ
ฮะ ครับ
แล้วก็แกะเอากระดาษข้างในซองออกมา
ฮะ
พับเป็นกระทงเล็กๆแล้วก็ตักข้าวต้มที่ถ้วยใหม่ที่สั่งมาครับใส่แล้วก็ตักข้าวอย่างละนิดอย่างละนิดแล้วก็รีบเดินกลับไปที่รถนะครับ
ครับ
เปิดประตูรถเสร็จแล้วก็เอา กระทงเนี้ยวางไว้ด้านหน้าคอนโซล
อืม
แล้วก็พูดขึ้นมาคนเดียวลอยๆว่าถ้าหิวก็กินซะเดี๋ยวผมไปส่ง
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็ บิดสวิตช์เหมือนเดิมฮะ
อา
เพื่อให้เครื่องมันดับ แล้วก็เดินกลับเข้ามาก็ แกล้งพูดกับพวกพี่ๆเขาที่นั่งที่เขาตกใจมองนะครับว่า
ครับ
ขอโทษทีนะครับพอดีสวิตช์คอกุญแจผมมันช็อตสายคันเร่งมันค้าง
อืม
พ่อผมก็ ว่าไปเพื่อไม่ให้เขา
ครับ
ตกใจ
ครับ
ถ้าเป็นคุณแจ็ควินาทีนั้นอ่ะคุณแจ็คจะทานข้าวต่อไหม
เออเป็นผมอะเหรอ ถ้าเป็นผมผมไม่มีอารมณ์กินข้าวต่อละ
ครับ ใช่ครับพ่อผมก็ไม่มีอารมณ์ทานแล้วครับ
อืม เออ
พ่อไวเสร็จก็ เช็คบิลนะครับจ่ายเงินเรียบร้อย
อืม
เดินกลับมาที่รถนะครับ
ครับ
ขึ้นรถปุ๊บสตาร์ทเครื่องแต่ยังไม่ปิดประตูแล้วก็พูดขึ้นมาลอยๆคนเดียวครับ
เออ
ถ้ากินอิ่มแล้วเดี๋ยวผมไปส่งแล้วพ่อผมก็หยิบกระทงครับที่ทำวางไว้ข้างประตูรถปิดประตูแล้วขับออกมา
ครับ ครับ เออ
ระหว่างที่ขับออกมาเนี่ยไออาการรถอืดก็ยังอืดอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่มันมีอาการเพิ่มเติมคือพ่อผมเขาบอกว่า มันรู้สึกขนลุกฝั่งซ้ายเนี่ยทั้งแถบเลย
อืม อื้อฮือ
แล้วรู้สึกเลยว่าตอนนี้รู้แล้วว่าไม่ได้นั่งรถคนเดียวซึ่งถ้าเราขับรถคนเดียวเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราขับรถคนเดียว
อา ครับ
แต่ถ้ามีคนนั่งข้างเราก็จะรู้ว่ามีคนนั่งข้างถูกไหมครับ แต่เนี่ยเขาทำให้พ่อผมรู้สึกแล้วว่าเขาอยู่ในรถนะแต่เขาไม่ให้เห็น
อืม ครับ
ซึ่งพ่อผมก็เอาวะจัดฟันขับมา
อืม
อีกสักพักนึงเลยนะ จนมาถึงก่อนถึงสามแยกใหญ่ที่จะเลี้ยวซ้ายเข้ากรุงเทพนะครับสมัยนั้นมันเป็นสามแยกใหญ่
อืม ครับ
นะครับ พ่อผมก็จอดรถไหลทางนะครับแต่ยังไม่ดับเครื่อง
อืม ครับ
ลักษณะการจอดรถไหลทางเนี่ยโดยธรรมชาติมันก็จะเอียงซ้ายนิดนึงถูกไหมครับ
ครับ
พอจอดเสร็จปุ๊บ พ่อผมก็กั้นใจครับยืดมือไปเปิดประตูรถเพราะอย่างที่บอกว่ารถมันเล็กมันไม่ได้กว้างสมัยนี้
อา ครับ
นะครับเปิดประตูเสร็จแล้วก็ผลักออกไปเบาๆพอผลักไปเบาๆอ่ะโดยธรรมชาติอ่ะประตูมันก็ต้องเปิดออกไปอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม
เพราะว่ารถมันเอียงด้านซ้ายอยู่ พอเปิดประตูออกไปเสร็จตอนนี้พ่อผมก็พูดเลย
ครับ
บอกว่าผมส่งคุณได้แค่ตรงนี้ ขอให้คุณลงตรงนี้
ครับ
อย่าตามผมกลับไปเพราะว่าผมจะต้องกลับไปหาลูกหาเมียผม
อืม ครับ
ไม่ว่าสิ่งใดที่ผมพูดแล้วทำให้คุณเข้าใจผิดทำให้คุณติดตามมาอะไรก็แล้วแต่ กลับถึงกรุงเทพผมจะทำบุญไปให้
อืม
นะครับ พอพูดเสร็จเนี่ยเขาก็พยายามเอื้อมแขนนะครับเพื่อที่จะไปดึงประตูปิดกลับมานะครับเพราะว่ามันก็ต้องเอื้อมมากกว่าเดิมเพราะว่าประตูมันง้างออกไป
ครับ ครับ
ระหว่างที่เขายืดแขนไปเนี่ยมือยังไม่ทันถึงที่จับประตู
ฮะ
ประตูมันปิดสวนตั้งเข้ามาครับคุณแจ๊ค
เฮ้ย เหรอ
ปิดสวนแบบใช่ครับปิดแรงจนรถสั่นคุณพ่อบอกรถสั่นเลย
เออ
สะเทือนเลยพ่อบอกว่าดึงแขนกลับมาแทบไม่ทัน
เออ เดี๋ยวนะอารมณ์เหมือนกับคนลงรถแล้วไม่พอใจแล้วปิดประตูใส่อะปัง
หลังจาก ครับ ใช่
เฮ้ย
ใช่ครับแบบนั้นเลยมันไม่พอใจครับ
เออ เออ เออ
ก็เสร็จคุณพ่อผมก็ ประตูปิดเองได้ก็โอเคโอเคละขับรถออกมาเลยครับไม่รอละ
ครับ ครับ
พอถึงทางแยกก็เลี้ยวซ้ายเข้ากรุงเทพ
อืม
กลับมาถึงบ้านก็ประมาณเกือบ6 โมงเช้าแล้วตี 5กว่าละ
ครับ
ก็รีบเอาจักรยานลงให้ผมนะครับแล้วก็รีบอาบน้ำขึ้นไป
อืม
ตอนนั้นนะที่ขึ้นไปเล่าให้คุณแม่ฟังในห้องเนี่ยคือผมก็ยังอยู่ในห้องด้วย แต่ด้วยอารมณ์ที่เราเพิ่งจะ10 ขวบแล้วก็ใจจดจ่ออยู่แต่กับบีเล็กต้องเป็นจักรยานคันแรกของเราครับ
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ได้ฟังรายละเอียดนะครับพอมานึกได้ก็เลยมาให้แม่เล่าให้ฟังทีหลัง
อืมอืม
เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ
เออนี่คือเป็นแค่การพูดถูกไหม
ถูกครับ
เป็นแค่การไปพูดทักเฉยๆเองนะ
แต่ไปพูดทักตรงจุดที่เขาเกิดเหตุนะครับ
อื ม ซึ่งถ้าเป็นยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเราฟังเรื่องมาเยอะมันมีเรื่องที่มันเป็นออนไลน์มันมีข้อมูลให้อ่านว่าเฮ้ยไอการพูดจาแบบเนี้ยตามท้องถนนน่ะอย่าไปพูดอย่าไปทำแต่ถ้าเป็นยุคนั้นสมัยนั้นน่ะถูกไหมฮะ
ครับ
มันไม่มีข้อมูลอะไรที่จะรับรู้ได้เลยว่าไอการพูดจาแบบเนี้ยเหมือนเป็นการเชิญเขาขึ้นมาบนรถ
ครับผม ใช่ครับ
เออ เอาขึ้นมาเสร็จก็ต้องพาไปส่ง
ด้วยความที่แบบพูดเล่นด้วยอะไรด้วยครับ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ถ้าบังเอิญได้ขับรถไปตามถนนเส้นไหนก็แล้วแต่แล้วไปเจออุบัติเหตุ อย่าไปพูดอย่าไปทักเลยนะ ขับรถผ่านไปเลยหรือไม่ถ้าสมมุติว่าเขามีเจ้าหน้าที่อะไรอยู่แล้วเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการขับรถผ่านตรงนั้นไปด้วยความระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนหรือถ้าบังเอิญมันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาหน้าที่ของเราคือการโทรศัพท์ไปแจ้ง
ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยถูกไหมฮะอย่าจอดรถแล้วลงไปช่วยด้วยตัวเองถ้าเราไม่มีอะไรที่มัน
ครับผม
safety พอ
ครับขนาดตอนเด็กๆนะครับเวลานั่งรถไปกับแม่กับพ่ออย่างเงี้ย
เออ อืม ครับ
เวลาเจออุบัติเหตุอย่างเงี้ยเขายังไม่ให้เรามองเลยนะครับบอกไม่ต้องมองไม่ต้องมองลูก
อืม อืม ใช่
แค่มองเขายังไม่ให้มองเลยเขากลัวด้วยความที่เราเป็นเด็กว่าเราจะไปทักจะไปชี้จะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้อง อืม แล้วบางทีเด็กอ่ะจิตเขา สะอาดขวัญอ่อน มันก็อาจจะนอนกลับไปนอนฝันร้ายก็ได้ไง
ครับ ใช่ครับใช่
เออโหแต่คุณพ่อเจอมาหนักมากไอ้รถยนต์สมัยก่อนผมนึกภาพออกไอ้การที่มันจะสตาร์ทเองได้อ่ะ มันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมี
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
มันมีแต่มันน้อยมันน้อยมาก มันจะต้องบิดกุญแจไงถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ
เออไอ้บิดกุญแจเอารถสตาร์ทเองมันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ไอ้การเหยียบคันเร่งบึ้นบึ้นสองครั้งเนี่ย มันเป็นไปได้หรือ คือถ้าคันเร่งมันจะค้างเนี่ยมันจะต้องบึ้นยาวๆค้าง
ครับผม ใช่ มันต้องหลักใช่ครับมันต้องค้างไปเลยแต่อันนี้เหมือนเขาเหยียบคันเร่งสองครั้งแล้วก็หยุด
ถูก ครับ โอ้ยดีแล้วที่เอากลับไปส่งที่เดิม
ครับ ครับ
นะครับได้ครับคุณกอล์ฟนั่นคือเรื่องราวที่คุณพ่อไปเจอมาสนุกตื่นเต้นมากเรื่องนี้
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเช่นกันครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็กิ้งกลางมานะ
ได้ครับคุณจ๊อบ
นะฮะขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ